เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว หรือเอเลี่ยน เป็นหนึ่งในประเด็นที่ผู้คนพูดถึงกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน ความเชื่อในมนุษย์ต่างดาว และการพบเห็นสิ่งมีชีวิตจากอวกาศ ได้สร้างความตื่นเต้น และความสงสัยให้กับมนุษย์มาหลายยุคหลายสมัย ถึงแม้จะมีการพิสูจน์หรือทฤษฎีต่างๆ มากมาย แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่า มนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ และความลึกลับเหล่านี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายให้เราค้นหาคำตอบ มนุษย์ต่างดาวในอดีต ตำนานหรือความจริง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน หลายคนเชื่อว่า โลกไม่ใช่ที่เดียวที่มีชีวิตอยู่ ในหลายวัฒนธรรมของโลก เช่น อียิปต์โบราณ มายา หรือซูเมเรียน มีการกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตจากท้องฟ้า บางทฤษฎีเชื่อว่าในอดีตกาล มนุษย์ต่างดาวอาจมีบทบาทในการพัฒนาวัฒนธรรมและเทคโนโลยีของมนุษย์ การศึกษาภาพจิตรกรรมและสัญลักษณ์ในโบราณสถานต่างๆ ก็ยิ่งเพิ่มความสนใจให้กับความเชื่อนี้ บางคนเชื่อว่าการเข้ามาของมนุษย์ต่างดาวในอดีต มีการพบเห็นโดยพยานจำนวนมาก เช่น มีการบันทึกภาพสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ต่างดาวในโบราณสถาน เช่น สิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบในเขตภาคใต้ของอียิปต์ที่มีการสร้างพีระมิดและสิ่งก่อสร้างที่ซับซ้อน จนทำให้หลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่มาจากต่างดาว มนุษย์ต่างดาวในยุคปัจจุบัน การพบเห็นและทฤษฎี ในยุคปัจจุบัน การพบเห็นมนุษย์ต่างดาวหรือ ยู เอฟ โอ ก็ยังคงมีการบันทึกและรายงานมากมายจากพยานที่อ้างว่า ได้เห็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้จากมุมมองของวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน เหตุการณ์ที่มีการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในหลายประเทศทั่วโลก ทำให้ประเด็นนี้ได้รับความสนใจจากสาธารณชน และยังคงเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือ เหตุการณ์ในเมืองลอสเวลในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ที่มีการรายงานว่าเครื่องบิน ยู เอฟ โอ ได้ตกลงที่เมืองลอสเวลรัฐนิวเม็กซิโก และมีการเก็บซากเครื่องบินที่แตกเป็นชิ้นๆ จากนั้นรัฐบาลสหรัฐก็ประกาศว่ามันเป็นเพียงแค่ลูกบอลอากาศชนิดหนึ่ง แต่หลายคนก็ยังคงเชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวคือการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับการพบมนุษย์ต่างดาวจริงๆ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่โด่งดังและมีการเผยแพร่ทั่วโลก คือการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและอวกาศ ตัวอย่างเช่น การพบเห็น ยู เอฟ โอ ในประเทศเม็กซิโกและฟิลิปปินส์ ซึ่งมีการบันทึกภาพและคลิปวิดีโอที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความเป็นจริงของการพบเห็นสิ่งมีชีวิตจากอวกาศ พยานจากท้องฟ้า ประสบการณ์ของผู้ที่เคยเห็นมนุษย์ต่างดาว ไม่เพียงแต่การบันทึกภาพจากกล้องถ่ายรูป หรือคลิปวิดีโอจากกล้องโทรทัศน์ แต่มีพยานหลายคนที่เคยอ้างว่า ได้พบเจอมนุษย์ต่างดาวหรือ ยู เอฟ โอ ด้วยตาตัวเองด้วย บางคนกล่าวว่าเคยถูกลักพาตัวหรือพบปะกับสิ่งมีชีวิตจากอวกาศ เหล่านี้เรียกว่า ประสบการณ์ลักพาตัวโดยเอเลี่ยน หรือ Alien Abduction ประสบการณ์เหล่านี้มักจะถูกบรรยายโดยผู้ที่เคยประสบพบเห็นว่า พวกเขาถูกพาไปยังยานอวกาศที่มีการใช้อุปกรณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น การตรวจร่างกายหรือการสื่อสารทางจิตวิญญาณ บางคนที่มีประสบการณ์เหล่านี้เชื่อว่า มนุษย์ต่างดาวมักจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป เช่น ตาใหญ่และรูปร่างผอมบาง เรื่องราวเหล่านี้มักจะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน และเป็นหัวข้อที่ทำให้เกิดการถกเถียงในวงการวิทยาศาสตร์ ว่ามันอาจเป็นแค่จินตนาการ หรือประสบการณ์ที่เกิดจากการสะท้อนความกลัว หรืออาจเป็นความจริงที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว ทฤษฎีที่มนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกในอดีต ทฤษฎีนี้อธิบายว่ามนุษย์ต่างดาวอาจเคยเดินทางมายังโลกในอดีต และช่วยเสริมสร้างเทคโนโลยี หรือแม้แต่ส่งอิทธิพลต่อการพัฒนาวัฒนธรรมมนุษย์ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่โตอย่างพีระมิด ทฤษฎีที่มนุษย์ต่างดาวอยู่ร่วมกับมนุษย์ในปัจจุบัน ทฤษฎีนี้เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวยังคงอยู่ร่วมกับเราในโลกปัจจุบัน และอาจมีการติดต่อหรือสอดแทรกในสังคมมนุษย์โดยที่เราไม่รู้ตัว ทฤษฎีการสร้างความจริงจากการทดลอง มีทฤษฎีที่เชื่อว่า มนุษย์ต่างดาวอาจมีการทดลองหรือศึกษามนุษย์ เพื่อเข้าใจการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ มนุษย์ต่างดาว ความจริงหรือแค่จินตนาการ ถึงแม้จะมีทฤษฎีและการพบเห็นที่มากมาย แต่คำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ในใจของทุกคนคือ มนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ ผู้คนที่เชื่อในมนุษย์ต่างดาว มักจะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเราพูดถึงความใหญ่โตของจักรวาล และจำนวนดาวที่อยู่ในระบบสุริยะเพียงแค่บางส่วน แต่ยังมีนักวิทยาศาสตร์และผู้ที่ไม่เชื่อที่ยังคงตั้งคำถามว่า สิ่งที่พบเห็นอาจเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือแค่ความผิดปกติทางจิตวิทยา บทสรุป ไม่ว่ามนุษย์ต่างดาวจะมีจริงหรือไม่ ความลึกลับที่เกี่ยวกับการพบเห็นสิ่งมีชีวิตจากอวกาศ ยังคงเป็นประเด็นที่คนทั่วโลกให้ความสนใจ ความเชื่อในมนุษย์ต่างดาวและทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมัน ทำให้โลกใบนี้ดูมีความน่าสนใจและท้าทายให้เราค้นหาคำตอบอยู่เสมอ ในที่สุดคำถามที่ว่า มนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ อาจเป็นคำถามที่ต้องค้นหาคำตอบไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด